Apple ปล่อยอัปเดต iOS หกจุดหนึ่ง อาร์ ซี และ iPadOS หก อาร์ ซี เตรียมปล่อยตัวเต็มวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ Apple จะเปิดตัว iPad แบบพับได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ iPhone 14 Pro ทำความเร็วในการดาวน์โหลด ห้าจี ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ iPhone จอพับได้อาจมีราคาเกือบแสนบาท แต่จะเปิดตัวหลังจาก iPad พับได้ถูกป้อนสู่ตลาด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ปล่อยอัปเดต iOS หกจุดหนึ่ง อาร์ ซี และ iPadOS หก อาร์ ซี เตรียมปล่อยตัวเต็มวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ในวันนี้ Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS หกจุดหนึ่ง อาร์ ซี Release Candidate และ iPadOS หกจุดหนึ่ง อาร์ ซี ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนทั้งแบบนักพัฒนาและ Public Beta โดยมาในหมายเลข Build ที่ สองศูนย์ บี เจ็ดเก้า สำหรับเวอร์ชัน Release Candidate จะเป็นรุ่นสุดท้ายของการทดสอบก่อนที่จะปล่อยตัวเต็มให้ผู้ใช้งานทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ โดยฟีเจอร์ใหม่ใน iOS หก มีทั้งฟีเจอร์ Live Activity ที่ช่วยอัปเดตกิจกรรมที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอล็อกได้เลย แอป Apple Wallet สามารถลบทิ้งได้ แชร์รูปภาพผ่านให้กับครอบครัวได้ผ่าน iCloud การชาร์จแบบ Clean Energy Charging ที่จะปรับแต่งการชาร์จให้เหมาะสมเพื่อลดการใช้พลังงานและแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในไอคอนแบตเตอรี่ ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac และมีอีกหนึ่งรายงาน iPad OS หกจุดหนึ่ง พร้อมให้อัปเดตในไทย ยี่สิบห้า ตุลาคม มีฟีเจอร์เด่นอย่าง Stage Manager หลังจากเปิดตัว iPad Pro รุ่นชิป เอ็ม ทู และ iPad รุ่นที่ สิบ อย่างเป็นทางการ Apple ก็ประกาศปล่อยระบบปฏิบัติการ iPad OS หก ออกมาให้อัปเดตในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ติดทางที่รวดเร็วและยืดหยุ่นยิ่งขึ้น หน้าต่างแอปที่ผู้ใช้งานกำลังทำงาน จะแสดงผลโดดเด่นอยู่ตรงกลาง ขณะที่แอปหน้าต่างอื่นๆ ที่เปิดอยู่จะจัดเรียงเอาไว้ทางความละเอียดสูงสุดถึง หกเค ดังนั้นผู้ใช้จึงสามารถจัดพื้น Apple จะเปิดตัว iPad แบบพับได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ อ้างอิงจากนักวิเคราะห์ของ ซี ซี เอส Insight เบน วูด นักวิเคราะห์จาก ซี ซี เอส Insight ออกมาทำนายว่า Apple จะเปิดตัว iPad พับได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก สอง ปีข้างหน้า ก่อนที่จะเปิดตัว iPhone แบบพับได้ในภายหลัง ก่อนหน้านี้รถอย่างนักวิเคราะห์จาก Display Supply Chain Consultant เคยอ้างว่า Apple กำลังทดสอบ iPad แบบพับได้ ซึ่งมีขนาดหน้าจอ ยี่สิบ นิ้ว โดยคาดว่า Apple จะพร้อมป้อนสู่ตลาดภายในปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มา MacRumors iPhone 14 Pro ทำความเร็วในการดาวน์โหลด ห้าจี ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro และ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus Ookla รายงานทดสอบประสิทธิภาพความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถือและบรอดแบนด์ในสหรัฐอเมริกา โดยความน่าสนใจอยู่ที่ความเร็ว ห้าจี ของ iPhone 14 Pro Max ที่เร็วกว่ารุ่นก่อนและคู่แข่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการทดสอบความเร็ว ห้าจี ของ Ookla ได้ผลออกมาดังนี้ iPhone 14 Pro Max ทำความเร็วในการดาวน์โหลดที่ หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง เมกะบิตต่อวินาที iPhone 14 Pro ทำความเร็วในการดาวน์โหลดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าเจ็ด เมกะบิตต่อวินาที Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ทำความเร็วในการดาวน์โหลดที่ หนึ่งร้อยสองจุดแปดเจ็ด เมกะบิตต่อวินาที iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในการดาวน์โหลดที่ เก้าสิบหกจุดสี่หก เมกะบิตต่อวินาที Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus ทำความเร็วในการดาวน์โหลดที่ เก้าสิบสามจุดศูนย์หก เมกะบิตต่อวินาที ผลทดสอบข้างต้นชี้ให้เห็นว่า iPhone 14 Pro Max ให้ความเร็ว สี่จี ห้าจี โดยเฉลี่ยเร็วขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus และ iPhone 13 Pro Max ทั้งนี้ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ใช้ชิปโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบห้า ของ Qualcomm ขณะที่รุ่นอื่นๆ ใช้ชิปโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบ ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac ผู้ใช้ iPhone 14 Pro พบว่าฝาหลังไม่พอดีกับ MagSafe Dual Charger เนื่องจากติดกรอบกันชนบน เจ้าของ iPhone 14 Pro จำนวนหนึ่งร้องเรียนว่าไม่สามารถแนบด้านหลังของ iPhone 14 Pro ให้พอดีกับ MagSafe Dual Charger ซึ่งที่จริงเป็นปัญหาตั้งแต่ iPhone 13 Pro แต่ชัดเจนมากขึ้นในรุ่นใหม่ล่าสุด ปัญหาสำคัญอยู่ที่ขนาดกรอบกันชนกล้องหลังของ iPhone 14 Pro มีขนาดใหญ่และหนาขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้ไม่สามารถแนบด้านหลัง MagSafe Dual Charger ได้อย่างแนบสนิททำให้ผู้ใช้งานต้องถอดเคสออกมาก่อน อย่างไรก็ตาม iPhone 14 Pro Max ไม่พบปัญหาแบบเดียวกัน เนื่องจากขนาดตัวเครื่องที่ใหญ่กว่าทำให้กรอบกันชนกล้องหลังอยู่สูงกว่า MagSafe Dual Charger ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac iPhone จอพับได้อาจมีราคาเกือบแสนบาท แต่จะเปิดตัวหลังจาก iPad พับได้ถูกป้อนสู่ตลาด นักวิเคราะห์จาก ซี ซี เอส Insight อ้างว่า Apple ยังคงทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์พับได้ทั้ง iPhone และ iPad โดยจะเปิดตัว iPad พับได้ออกมาก่อนในปี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นจึงถึงคิวของ iPhone จอพับได้ ซี ซี เอส Insight เชื่อว่า iPhone จอพับได้จะพร้อมเปิดตัวทางการหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป หรือต้องรออีกอย่างน้อย สาม ปีนับจากนี้ อีกทั้งยังมีราคาสูงกว่า iPhone ระดับ High-End โดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก่อนหน้านี้หมิงฉือกว่านักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ก็เคยทำนายว่า Apple จะเปิดตัวอุปกรณ์พับได้อย่างเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า หรือหลังจากนั้น ซึ่งอาจเป็น iPad แบบพับได้ หรือเป็นอุปกรณ์ไฮบริดที่มีส่วนผสมระหว่าง iPhone และ iPad ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac Apple เปิดตัว Apple TV สี่ เค ใหม่ ใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic ราคาเริ่มต้น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Apple เปิดตัว Apple TV สี่ เค ใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus มาพร้อมตัวเลือกความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โดยในรุ่นความจุสูงสุดมาพร้อมกับพอร์ตอินเทอร์เน็ตและรองรับ Thread ใน Apple TV สี่ เค รุ่นก่อนหน้า มีตัวเลือกความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับพอร์ตอินเทอร์เน็ตและ Thread แต่ Apple TV สี่ เค ใหม่ มีให้เลือก สอง แบบได้แก่ Apple TV สี่ เค Wi-Fi ที่มาพร้อมความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ Apple ที วี สี่ เค Wi-Fi บวกอินเทอร์เน็ตที่รองรับ Gigabit Ethernet เพื่อการเชื่อมต่อเครือข่ายและการสตรีมที่รวดเร็ว และรองรับเชื่อมต่อเครือข่ายผ่าน Thread ที่ทำให้เชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมสำหรับบ้านอัจฉริยะได้มากยิ่งขึ้น หัวใจสำคัญของ Apple ที วี สี่ เค ใหม่ คือชิป เอ สิบห้า Bionic ที่รวดเร็วกว่าเดิมและประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น และมีการเคลื่อนไหวของ ยู ไอ ที่ฉับไวยิ่งขึ้น ส่วน จี พี ยู ก็ทำงานได้เร็วกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการเล่นเกมที่ลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ก็มาพร้อม Apple ที วี Remote ที่ช่วยให้ผู้ใช้ไปยังส่วนต่างๆของอินเทอร์เฟซของผู้ใช้บน Apple ที วี ได้อย่างง่ายดาย ราคาและความพร้อมในการวางจำหน่าย Apple ที วี สี่ เค ใหม่พร้อม Apple ที วี Remote จะวางจำหน่ายในราคาเริ่มต้น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ที่ แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช ใน App Store และที่ App Store สาขาต่างๆ Apple ที วี สี่ เค ยังวางจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตจาก Apple และผู้ให้บริการช่องเคเบิลบางราย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ